ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยนะคะ มีใครอยากฟังเพลงแหล่บ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูมอบเพลงแหล่ให้สักหนึ่งบทเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงสีกาสั่งนาคนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้นาคจ๋าสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อน ต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบองค์ เออ เออเออนึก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 เออ ปฏิบัติแบบองค์ พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงยอมจะเป็นผู้นำและเดินตามธรรมะ นาคต้องลดละ จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวสองมคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป เออ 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 จะจากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นและเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญนะพอนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาคเออ เออเออ เออ ขอบคุณค่ะ สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากญ วันวานยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแล คนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหา ไม่มีแอบมองหน้ากลา เออ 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 แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกจะขอให้มีโชคมีราศี เราเคยคบกันนะนับมานานปี นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลแล้วขอเตือนสักนิดละสักนิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายสึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล เออ เพราะไหมคะ เพราะไหมคะ เพราะขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห มีกำลังใจร้องมากเลยค่ะ หนูขอขอบคุณทุกรางวัลเลยนะคะ ทุกมาลัยน้ำใจเลยนะคะ ที่มีให้แก่หนูนะคะ โอ้โห นั่งเรียบร้อยเลยนะคะวันนี้ ใครปูเสือให้คะเนี่ย ข้างหลังทำไมไม่แบ่งเก้าอี้ให้ข้างหน้าบ้างล่ะคะ อ่า เอาอย่างนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวหนูหนูขอแนะนำนะคะ ให้คนข้างหลังอะค่ะมาข้างหน้า แล้วคนข้างหน้าก็ไปข้างหลังค่ะ สลับกันนั่งนะคะ แบ่งๆกันบ้าง <laughs> แซวเล่นนะคะ เดี๋ยวหนูรับรางวัลสักนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ อยู่ขอบเวทีเลย ขอบคุณค่ะ พัดลมแรงมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้าน